รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ตลาดคือรากเหง้าแห่งวัฒนธรรมไทยที่เหลืออยู่ ไทยทีวีสีช่องสามและบริษัท เอส แอนด์ ซี Emporium จำกัดโดยชิมไปบ่นไป ร่วมกับ ผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง บริษัทปตท.จำกัดมหาชน ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิใจเสนอ
หลายรายการต้องหลบยกขยง
ยกโขยง หกโมงเช้า Go to เอ อี ซี
สวัสดีค่ะ Good morning เอ อี ซี นะคะคุณผู้ชม วันนี้นะคะจิ๊บเบญจณัฐอักษรนันท์นะคะ ขอรับหน้าที่เป็นพิธีกรในช่วงเที่ยวยกโขยงกับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus ค่ะ เดี๋ยวเราตามไปดูกันดีกว่าว่าวันนี้จิ๊บจะพาไปชมไปกินที่ไหนกันบ้างค่ะ เย้ ไปเลย
ช่วงเที่ยวยกโขยงกับ สิบสอง เมืองต้องห้ามพลาด plus สนับสนุนโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ปตท.พลังที่ยั่งยืน เอ เจ Music Box
สวัสดีค่ะ
อ๋อครับครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้เรามาเจอกับผู้ใหญ่ใจดีอีกแล้วนะคะ ที่จะพาพวกเราเที่ยวเมืองหล่มสักกันนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะเที่ยวค่ะ คุณผู้ชมอยากจะขอทราบถึงประวัติของหล่มสักนิดนึงค่ะ ท่านว่าเป็นยังไงมายังไงบ้างค่ะ
อืมเอ่อหล่มสักหรือหรือที่คนเขาเรียกกันว่าอำเภอหล่มสักเนี่ยนะครับ
ค่ะ
เป็นอำเภอหนึ่งของจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
นะครับเป็นอำเภอซึ่งเอ่อมีประวัติศาสตร์ในเรื่องของของประชาชนที่มีความคิดเห็นที่ที่ไม่ตรงกันบางส่วนนะครับ
อืม
แล้วก็เป็นอำเภอหนึ่งอ่าที่คนเนี่ยอยู่อาศัยกันอย่างสุขสบาย
ค่ะ
นะครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะจิ๊บว่าจิ๊บอยากเข้าไปดูข้างในแล้วค่ะท่านปลัดเดี๋ยวต้องรบกวนท่านนะคะ พาจิ๊บเข้าไปดูข้างในหน่อยนะคะ
ครับยินดีครับ
ไปค่ะ
อันนี้เป็น พิพิธภัณฑ์หล่มสัก
ค่ะ
นะครับอันนี้
สวัสดีค่ะ
นะครับอันนี้ทีมงาน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
บริหารแล้วก็ดูแลอำนวยความสะดวกของพิพิธภัณฑ์หล่มสัก
ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้ต้องขอรบกวนนิดนึงนะคะ ช่วยอธิบายนิดนึงนะคะ เพราะว่าที่นี่ดูแบบน่าสนใจมาก น่าเที่ยวมากๆ ไปเลยค่ะ นำทางเลย ไปค่ะคุณผู้ชม
นี่คือห้องภาพยนตร์หล่มสักนะคะ
ค่ะ
ค่ะ จะฉายถึงวิถีชีวิตของคนไทยหล่มตั้งแต่สมัยอดีตถึงปัจจุบันว่ามีความเปลี่ยนแปลงและแตกต่างกันอย่างไร
อืม ค่ะ
ครับแล้วก็มีการนำแสดงโดยดารามืออาชีพนะครับ เช่น คุณชุมพรเทพพิทักษ์เชื่อว่าหลายๆคนคงรู้จักกันดีนะครับ
อืม ค่ะ
ครับ
แม่ค้าแม่ค้านี่ค่าเสียหายทั้งหมดเนี่ยเท่าไหร่ครับ สามสิบห้าบาท ไม่ต้องทอนไม่ต้องทอนแล้วครับ เอาไปเลยไม่ต้องทอนแหมมันอร่อยมากเหลือเกินเลือดหมูร้านนี้เอาสักอีกสักคำ
และลำดับต่อไปนะครับเดี๋ยวขออนุญาตนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะครับเข้าชมนะครับห้องหล่มสักในอดีตหรือเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวกับหล่มสักเมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองนะครับจะมีความเป็นมาอย่างไรนั้นเดี๋ยวขอเรียนเชิญทางด้านนี้เลยนะครับ
ได้ค่ะ
และสำหรับนี้นะครับก็จะเป็นห้องที่รวบรวมภาพถ่ายต่างๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ที่เกี่ยวกับวิถีชีวิตคนหล่มสักนะฮะตั้งแต่สมัยอดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ภาพแรกเป็นภาพที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในหลวงรัชกาลที่เก้าของเรานะครับได้เสด็จมาที่สนามบินบ้านสักหลงอำเภอหล่มสักนะครับและพระองค์ท่านเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์แรกนะครับที่ได้เสด็จมาในแผ่นดินเพชรบูรณ์นะครับนั่นเป็นภาพถ่ายนะครับที่พระองค์ท่านนะครับได้เสด็จมาเพื่อปฏิบัติพระราชกรณีพระราชกรณียกิจนะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
และส่วนทางด้านนี้ก็จะเป็นภาพหล่มสักเมื่อประมาณ หกสิบห้า ปีที่แล้วและทางด้านนี้เป็นภาพถ่ายเมื่อปี
ค่ะ
สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด
โอ้โห วันนี้นะคะ เราก็เที่ยวกันอย่างจุใจเต็มที่มากเลยจริงๆค่ะวันนี้
ครับ
ท่านปลัดคะ อย่างสุดท้ายและที่จะอยากจะถามก็คือถ้าหากว่าเพื่อนๆหรือว่านักท่องเที่ยวที่อยากจะมาเที่ยวที่พิพิธภัณฑ์แห่งนี้นะคะ สามารถมาได้ตั้งแต่กี่โมงเดินทางมายังไงได้บ้างคะท่าน
อย่างแรกเลยนะครับถ้าจะมาเที่ยวชมพิพิธภัณฑ์หล่มสัก
ค่ะ
นะครับพิพิธภัณฑ์หล่มสักนี่เราตั้งอยู่ในเขตเทศบาลเมืองหล่มสักอำเภอหล่มสักจังหวัดเพชรบูรณ์
ค่ะ
สถานที่ที่จะติดต่อก็คือติดต่อได้ที่พิพิธภัณฑ์หล่มสักโดยตรงหรือที่เทศบาลเมืองหล่มสักก็ได้นะครับเบอร์ติดต่อก็คือ
อืม
ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง สาม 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 สำหรับการเปิดให้บริการนะครับเราก็มีตั้งแต่วันพุธถึงวันศุกร์
ค่ะ ค่ะ
เก้านาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาและวันเสาร์เป็นวันซึ่งพิเศษซึ่งเราจัดถนนคนเดินไทยหล่มก็เปิดตั้งแต่เวลา สิบห้านาฬิกาถึง สามทุ่ม
อืม
นะครับก็ขอ เชิญมาเที่ยวชมได้นะครับเทศบาลหล่มสักยินดีต้อนรับครับ
ได้เลยค่ะ วันนี้ต้องขอขอบคุณท่านปลัดและก็ทีมงานมากๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆด้านหลังด้วยนะคะ วันนี้ดูแลเป็นอย่างดีเลยค่ะ คุณผู้ชมคะเที่ยวกันมาอย่างจุใจแล้วนะคะ ตอนนี้คงต้องขอพักสักครู่ค่ะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาหาของกินอร่อยๆกันที่อำเภอหล่มสักกันค่ะ มาแล้วค่ะสวัสดีค่ะโอ้โหท่านดรรอนานไหมคะ
อ๋อสวัสดี สวัสดีจ้า ก็สักครู่หนึ่ง
สักครู่หนึ่งใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
คือพอดีเมื่อสักครู่นี้จิ๊บก็แบบไปเที่ยวแล้วติดใจมาก
ไปเที่ยวไหน
ไปดูเอ่อเกี่ยวกับพวกประวัติของเมืองเพชรบูรณ์อะไรเงี้ยค่ะ เที่ยวไปเที่ยวมาแล้วท้องร้องเริ่มหิวแล้วค่ะ
หน้าร้านขนมจีนอันนี้ขนมจีนขยุ่มขยุ่ม
ทำไมถึงต้องมาร้านนี้ล่ะคะ
ร้านนี้เขาลือชื่อมาก
แน
โอ้เขาขายมาตั้งห้าสิบปีแล้วมั้ง
่ โอ้โห ต้องแปลว่าเด็ดเด็ดมากๆใช่ไหมคะ
นานมาก อร่อยสุดๆเดี๋ยวเราเราไปคุยกับเจ๊แร่เขาดีกว่า
ถ้างั้นหนูไม่คุยด้วยแล้วค่ะตรงนี้ คุยข้างในดีกว่า
ไป
ได้เลยค่ะ ตามเลยค่ะคุณผู้ชม
ไป
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาเจอกับเจแร่แล้วนะคะ จะขออนุญาตเรียกคุณแม่นะคะ สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัส
ะ
ะ
ดีครับ
สวัสดีค่ะ
อยากจะถามดรนิดนึงค่ะว่าที่ดรแนะนำมาร้านนี้เนี่ย แปลว่าต้องมีเมนูที่ท่านดรติดใจ
ติดใจแน่นอนเพราะว่าขนมจีนที่นี่นะเขา
ใช่ไหมคะ
เขา แปลกกว่าที่อื่น
แปลกยังไงคะ
เขาขยุ่มเป็นคำ
ขยุ่มเป็นคำ
ใช่นี่เป็นคำแบบนี้เนี่ย
อุ้ยแต่ที่หนูเห็นด้วยคือเป็นสีสีด้วยอะ
ใช่อันนี้ก็เป็นสีจากธรรมชาติจริงไหมเจ๊แด้
ค่ะ
จริงค่ะ
นี่อะไรเต็มไปหมดเลย
ค่ะ
ค่ะ อันนี้น้ำพริกค่ะ
ค่ะ
อันนี้น้ำยาปักใต้ อันนี้จะเผ็ด
เผ็ดหน่อย
ค่ะเผ็ด
อืม
นี่น้ำยาสมุนไพรเป็นน้ำยาเพื่อสุขภาพค่ะ นี่น้ำยาป่า
เนื้อปลา
ค่ะค่ะอันนี้น้ำ
เตรียมแล้วหนูเตรียมช้อนส้อมแล้ว
นี่น้ำยากะทิ น้ำยาปลานิลค่ะ กะทิปลานิล
น้ำยาปลานิล
อันนี้อร่อยมาก
อ๋อค่ะ
ป้าจ๋า
ค่ะ
นี่ปลาดุกอะไร
เป็นปลาดุกต้มสมุนไพรค่ะ
โอ้โหน่า
อุ้ย
ตัวตัวนี้
สนใจ
เนื้อแน่นจังเลยค่ะ
อร่อยมากเนื้อแน่น
ว่าแล้วก็ชิมเลยนะ
ค่ะ
ทานเลยค่ะ
อันนี้เพื่อสุขภาพจริงๆเลย
อือหือ
เป็นไงคะ
อร่อยมาก
เด็ดมากแต่คุณแม่ละสำหรับไก่อันนี้ค่ะ เป็นไงคะ เป็นคือไก่ทอดใช่ไหมคะ
ค่ะ ไก่ทอดสมุนไพร ไก่ทอดเครื่องตะไคร้นะคะ จานละยี่สิบบาท
ยี่สิบบาทแล้วนี่ล่ะ
อ๋อ
อันนี้ลูกชิ้นปูทอดก็ยี่สิบบาท
อ๋อลูกชิ้นปู
รับทานกับน้ำจิ้มพันท้ายนรสิงห์จะอร่อย
โอ้พันท้ายนรสิงห์เลยของเขาอร่อยเนาะ
ค่ะ ค่ะ อร่อย อร่อย เข้มข้นค่ะเข้มข้น
จริงที่บ้านหนูก็มีหลายขวดมาก คุณแม่คะแล้วถ้าอย่างเงี้ย ใครที่มาเที่ยวที่จังหวัดเพชรบูรณ์หรือว่าคนที่อยู่แถวนี้เนี่ยค่ะ อยากจะมาชิมขนมจีนอร่อยๆแบบนี้เนี่ยสามารถมาได้ยังไงบ้างคะร้านอยู่ตรงไหนคะ
ร้านอยู่ในซอยวจีสิบสาม
ค่ะ
ถนนวจี ซอยวจีสิบสาม
อืมเข้ามาหาง่ายเนอะ
ค่ะ ง่ายค่ะถ้าอะไรก็รู้จักในในตัวเมืองในในอำเภอหล่มสักเลยค่ะ
ในตัวเมืองไหมในตัวเมืองหล่มสักเลยไหม อ๋อในอำเภอหล่มสักเลย
หลังบ้านพักในอำเภอหล่มสักค่ะ
ค่ะ อืมหรือถ้าไม่อย่างนั้นโทรมาได้ไหมคะ
อืม
โทรมาได้ค่ะ
ค่ะเบอร์อะไรคะ
เบอร์ก็ ศูนย์ ห้า หก เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง เก้า แป ปดแปด อีกเบอร์ก็ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ สี่ เก้า ห้า สอง เก้า แปด
ร้านเปิดกี่โมงคะคุณแม่
เปิดแปดโมงครึ่ง ปิด ห้าโมงเย็น
ปิดห้าโมงเย็นค่ะ รีบมากันนะคะคุณผู้ชมเพราะว่าอร่อยมากๆจริงๆค่ะอ้าวท่านดรขาในเมื่อเราได้ทานของอร่อยๆแบบนี้แล้ว เราต้องมีอะไรให้คุณแม่สักหน่อยแล้วล่ะค่ะ
แน่นอนแน่นอนนี่ ใบเขาเรียกว่าใบเกียรติบัตร
นี่
รับรองความอร่อยห้าดาว
จากรายการของเรานะคะ
ใช่แล้วก็เป็นช่วงนะครับสิบสองเมืองต้องห้ามพลาดพัด
ค่ะ
แล้วก็นี่ครับครับผลิตภัณฑ์ตราพันท้ายนรสิงห์ครับ
จะมีผลิตภัณฑ์จากนมสดหนองโพนะคะ มอบให้คุณแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ท่านดรขาเห็นบอกว่าเดี๋ยวมีนัด
ใช่ต้องไปถ่ายทำรายการยกโขยงที่จังหวัดระนอง
ค่ะแต่ว่าก่อนจากกันไปนะคะ วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะ โรงแรมโคสิตฮิลนะคะ ที่เอื้อเฟื้อสถานที่พักนะคะ ให้กับจิ๊บแล้วก็ทีมทีมงานนะคะ ตอนนี้นะคะต้องขอทานก่อนแล้วล่ะค่ะ
เหลือสามฝักพอดีเลยเอาหมดเลยดีกว่าครับเหมาหมดเลยเท่าไหร่ครับแม่ค้า
เหมาค่ะเหมา
เที่ยวฟรีถูก
ยกโขยง หกโมงเช้า Go to เอ อี ซี ช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงสนับสนุนโดย กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี
ต้นตระกูลผมแต่
ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน
ยืนอย่างออกไปยกโขยงฟอร์มใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มัน
ผลิตภัณฑ์ผงปรุงรสตราง่วนศูนย์
สลายสลบยกโขยงหกโมงช่องสามสารนาติด
ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง
หกโมงดูช่องสามหลายรายการต้องหลบยกโขยงโปงชิงเข้าไปชม
ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์เจ็ดเจ็ดเจ็ดตราหมอเสง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เราอยู่กันในช่วง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยง
ทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกขยง ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่ตลาดสดเมืองระนองค่ะ และวันนี้เราก็ได้รับเกียรติพิเศษจากท่านรองสันติ ท่านรองพัฒพานุเดช รองนายกเทศมนตรีเมืองระนอง และท่านสมเกียรติเลขาเทศมนตรีเมืองระนองนะคะ และชาวคณะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ เรามาถึงจังหวัดระนองทั้งทีก็อยากจะถามท่านรองหน่อยนะคะ ว่าของฝากของจังหวัดระนองคืออะไรคะ
ของฝากของระนองต้องสามกอเลยครับสำหรับสามกอนะครับกอแรกก็คือกาอยู่ครับ
ไก่อยู่
กาอยู่กาอยู่ก็คือเม็ดมะม่วงหิมพานต์
ไก่
โอ
นั่นเองนะครับ
อ๋อค่ะ
้
สำหรับกอที่สองก็คือกะปิครับ
กะปิโอ้ที่นี่ลือ
กะปิ
กะปิครับสำหรับกอสุดท้ายกอที่สามนะครับกุ้งแห้งครับ
ชื่อ เอา
กุ้งแห้ง
อันนี้คือที่มาที่ไปของสามกอครับ
แล้ววันนี้เชฟปึงจะทำเมนูอะไรที่เกี่ยวกับสามกอนี้บ้างหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับผมเอาเอาขอไข่มาแทนครับ
ขอไข่
ขอจะกอไก่ครับ
อ๋อใกล้ๆกัน
เป็นห่อหมกข้าวโพดครับ
อ๋อห่อหมกข้าวโพดงั้นวันนี้เราไปเดินจ่ายตลาดกันเลยดี
ห่อหมก
เลยเลยครับ
กว่าไหมคะ
ดีครับ
ดีเลยครับดีเลยครับ
ไปเลยค่ะ
ไปทางไหนนะครับทางนี้นะครับ
ไปทางนี้เชิญเลยค่ะ
ครับ
และในช่วงทัวร์ทั่วตลาดอร่อยยกโขยงกันในวันนี้ เราก็มาอยู่กันที่ตลาดสดในเมืองระนองจ้าอำเภอเมืองระนองอาจจะไม่ได้ใหญ่โตอะไรมากนัก แต่ก็เป็นเมืองที่น่าอยู่ และผู้คนยิ้มแย้มแจ่มใสเป็นกันเองค่ะ และต้องขอบอกเลยนะคะว่า ตลาดสดในเมืองระนองนี้มีสินค้ามากมายให้เลือกซื้อเลือกช็อปตามสบาย ถ้าใครอยากจะมาช็อปและสัมผัสกับวิถีชีวิตชาวเมืองระนอง ก็อย่าลืมแวะมากัน แต่ต้องเช้าหน่อยนะจ๊ะ
ยุคนี้มันต้องทันสมัย
ห่อหมกข้าวโพดแน่นอนเรามาซื้อข้าวโพด
ข้าวโพด ข้าวโพดอยู่
ครับผม
ใช่ค่ะ
นี่
วันนี้ผมได้ข้าวโพดฝักครับเหลือสามฝักพอดีเลยเอาหมดเลยดีกว่าครับเหมาหมดเลยเท่าไหร่ครับแม่ค้า
ไหน เหมาค่ะเหมา
เที่ยวฟรีอยู่ที
<laughs> แล้วต้องใช้อะไรอีกคะ
แล้วโหระพากำเท่าไหร่ครับ
กรัมยี่สิบหนึ่งกรัม
กำเลยครับผม แล้วพริกชี้ฟ้าแดง ใส่มาเลยครับใส่มาเลยครับ
โอเค อันนี้ผักสดเราก็ได้ครบแล้วใช่ไหมคะเชฟ
โอเคครับผม เรียบร้อยแล้วครับไปเลยครับ
ไปเลยค่ะขอบคุณนะคะเมนูห่อหมกข้าวโพดเราได้ข้าวโพดมาแล้วตอนนี้เราต้องมาซื้ออะไรอีกคะเครื่องปรุง
ไปเลยครับ ครับผม ผักสดก็ได้มาแล้ววันนี้เครื่องปรุงวันนี้ผมใช้แค่กะทิแท้ครับผม
ใช่ค่ะ กะทิแท้นะคะ
วันนี้ผมใช้กะทิร้อยเปอร์เซ็นต์แท้ครับตาอร่อยดีครับ
นี่
ครับผม
ตัวชูโรงชูรสนะคะ
ครับผม ต้องขอบคุณเลยครับโอเคครับผม
ครบไหมคะเชฟ
อันนี้เมนูนี้เรียบร้อยแล้วของแห้ง
อ่าเรียบร้อยหมดแล้วไมค์ขอส่งเชฟปึงนะคะแล้วก็ท่านรองพร้อมชาวคณะทุกคนไปที่หน้าตลาดเพื่อเตรียม
ไปเลยครับ
ไปเตรียม
ทุกอย่างให้พร้อม
ใช่แล้ว
สำหรับเราสองคนก็จะอยู่พูดคุยเคล็ด
เราคุยกันก่อนคุยกันก่อน
ได้เลยครับ
ลับแล้วก็สาระน่ารู้กับท่านผู้ชมนะคะงั้นเจอ
เคล็ดลับเคล็ดลับ
ไปเลยครับไป
กันค่ะ
แล้วก็ bye bye ก่อน
เลยครับ
ดรสุนทรคะวันนี้มีเคล็ดลับหรือว่าสาระน่ารู้อะไรมาฝากท่านผู้ชมคะ
วันนี้ห่อหมก
ห่อหมกค่ะ
ห่อหมก
เกี่ยวกับอะไรคะ
ห่อหมกเกี่ยวกับข้าวโพดเดี๋ยวเราค่อยคุยข้าวโพดเราคุย
ค่ะ
ตัวประกอบของห่อหมกก่อน
ห่อหมก ใช่ค่ะ
ส่วนประกอบของห่อหมกเนี่ยต้องมีเครื่องแกง
ค่ะใช้ตัวไหนคะเพราะแต่ละอย่างมีเยอะแยะมากมายเลยค่ะ
โอ้นี่เยอะไปหมดเลย เดี๋ยวเมื่อกี้นี่ลุงเขาบอกแล้วนี่แกง แกงแดง
แกงแดงค่ะ
แกงแดงคือแกงเผ็ดตัวนี้แหละห่อหมก
ห่อหมกก็ใช้ตัวนี้
แต่ถ้าอยากจะเผ็ด
ค่ะ
แบบคนใต้
ค่ะ
ไม่มีใครว่าเหมือนเชฟปึ้งผม
ค่ะ
แกอาจจะเอานี่เลยแกงป่า
เครื่องแกง
นี่แกงอะไรนี่แกงป่า
อันนี้แกงป่า
แกก็จะเอาน้ำพริกแกงป่าใส่ไปก็ได้ไม่ว่ากัน
คือประยุกต์ได้ดัดแปลงได้
เออหรือว่าอยากจะกินขมิ้น
ค่ะ
ก็ทำห่อหมกใส่ขมิ้น ก็นู่นเลยแกงเหลือง
เครื่องแกงเหลือง
ใช่แต่นี่แกงเผ็ดเนี่ยเป็นต้นกำเนิดของแกงทั้งหมดมานี่ข้าวโพด
แล้วข้าวโพดข้าวโพดของเรา
นี่ข้าวโพดหวาน
ค่ะ
ยังไม่ได้ต้มเลย เอ้าเอา เราคุยประโยชน์ข้าวโพดนิดนึงก็พอนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราต้อง
ใช่ในนี้ข้าวโพดบำรุงสายตาควบคุมคอเลสเตอรอลป้องกันโรคหัวใจ
ทานห่อหมกข้าวโพด
ลดความดันโลหิตสูงช่วยการไหลเวียนของโลหิต
โอ้โหเยอะแยะไม่น่าเชื่อว่าข้าวโพดจะมีประโยชน์มากมายขนาดนี้ค่ะงั้น
โอ้เยอะแยะเลย อืม
เราไปหาเชฟปึงกันดีกว่าดีกว่าค่ะท่านดร
ใช่ เดี๋ยวเราเอาข้าวโพดไปด้วย
ใช่
เอ้เดี๋ยวก่อนไปนิดนึงดีกว่า
ยังไงคะ
เอาต้มข้าวโพดหน่อยดีไหม จบเลย
<laughs> ต้มไปให้เชฟปึงเลย
ต้มเลยง่ายนิดเดียวนี่ล้างให้สะอาด
ค่ะ
ใส่เกลือหน่อยต้มสามสิบนาทีอย่างน้อยสามสิบนาที ไปแล้วนะ
ไปแล้วค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
ต้องเอาไปด้วยเด้อ
ลองไปชิมห่อหมกข้าวโพดค่ะ
ยกขยงหกโมงช่องสาม
วันนี้ผมก็ใช้ข้าวโพดผมใช้เปลือกข้าวโพดมาทำเป็นกระทงแทนครับ
นี่ เปิดออกมา
นี
โอ่้ สีสวยเลยค่ะ
ควันโชยเลย
ยกโขยง หกโมงเช้า Go to เอ อี ซี ช่วงชิมขโมงโฉงเฉง สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตราพันท้ายนรสิงห์
ตระกูลผมแต่บางบานตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยงหลบหกโมง
ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ
ใหญ่ยกกันไปให้ครบยุคนี้มันต้องทันสมัยหากมันนอนตื่นสาย
ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเชียง
ช่องสามสารนาติดตาม
กลับเข้ามาสู่ช่วง ชิมขโมงชงเฉงกับเมนูที่เราจะทำในวันนี้นั่นก็คือ
เมนูห่อหมกข้าวโพดครับ
ใช่ มีวัตถุดิบก็คือ
คือวันนี้ผมใช้เนื้อปลากายแท้ครับผมแล้วก็ซีฟู้ดผมก็มีปลาหมึก
เนื้อปลากายแท้ค่ะ
มีกุ้ง มีปลาครับ แล้วก็มีพริกแกงไข่ไก่ ใบมะกรูด แล้วก็พริกชี้ฟ้าแดง และที่ขาดไม่ได้คือห่อหมกข้าวโพดต้องใช้ข้าวโพดครับผม
ข้าวโพดนะคะ
และที่ขาดไม่ได้วันนี้ครับ ผมใช้กะทิแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตาอร่อยดีครับ
ใช่
ครับผม
เราจะเริ่มทำกันยังไงคะ
แต่ครับผมผมก็ได้ขูดเนื้อปลากายเรียบร้อยแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
ผมก็จะใส่พริกแกงแดงลงไปครับ
แกงแดงใส่ลงไปนะคะ
ครับผม ครับผม
อ่า
หลังจากนั้นผมก็จะตอกไข่ลงไปครับ
แล้วก็คลุกให้มันเข้ากันใช่ไหมคะ
คลุกให้ให้ นวดให้มันให้มันเหนียวด้วยครับ
ระหว่างรอทางนี้หิวกันหรือยังคะ
ปลากาย
ถ้าหิวแล้วระหว่างรอเชฟปึงทำห่อหมกข้าวโพด ดื่มนมรองท้องกันก่อนเลยค่ะ อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ
นมหนองโพนะครับ
ใช่ค่ะ
นั้นนั้นนวดเริ่มเหนียวแล้วครับผมผมก็จะใส่ใบมะกรูดครับ
ใบมะกรูดซอยไว้แล้วนะคะ
ใบมะกรูดซอยครับ ซอยเตรียมไว้นะครับผม และที่สำคัญคือข้าวโพดครับผมไม่ใส่ข้าวโพดที่ขูดลงไปนี้ครับ
นี่ใส่ลงไปเลย
ผมแล้วผมก็คนให้เข้ากันอีกทีครับ
โอ้โห
หลังจากนั้นผมก็จะใส่กะทิครับครับผม
อร่อยดี
สะดวกสบายครับผมไม่ต้องไปคนแล้วเก็บได้นานครับ
จริงเอาไปทำขนมหวานก็ได้ใช่ไหมครับกะทิ
ได้ครับผม
โอ้โห
อันนี้ผมนวดเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะ
แล้วทีนี้ผมก็ใช้ข้าวโพดผมใช้เปลือกข้าวโพดมาทำเป็นกระทงแทนครับ
นี่ ปาดหน้าให้สวยงาม
ปาดหน้าสวยงามครับเดี๋ยวผมจะนึ่งครับผม
นึ่งประมาณกี่นาทีคะเชฟ
สิบห้านาทีครับผม
ใช่ใช่ครับ
สิบห้านาที
ผมสิบห้านาทีไฟปานกลางครับผมจะนึ่งในหม้อนี้เลยครับ
ไฟปานกลาง
เรียบร้อยเรียบร้อย
นี่ สิบห้านาทีเท่านั้นนะคะใส่ไปเลย
ครับผม นี่ผมก็ปิดไฟฝานึ่งครับผม
ปิดฝาครับ
อ่า อ้าวผ่านไปแล้ว
อันนี้เรียบร้อยแล้วครับสิบห้านาที
เรียบร้อยแล้ว
สิบห้านาที
ครับผม
เปิดออกมา
นี
โอ่้ สีสวยเลยค่ะ
ควันโชยเลยช่วยจับให้
ร้อนไหมคะเชฟ
ร้อนไหม
ร้อนครับ
เชฟบอกเชฟ
ไม่ร้อนเลยนะเชฟนะ
อันนี้ผมก็จะแต่งด้วยกะทิก่อนครับ
นี่ ที่เราเมื่อกี้ไปเคี่ยวมา
ที่เคี่ยวนะครับผม
เคี่ยวไม่แล้วใช้กะทิตัวอร่อยดี
ได้ใช้ตัวอะไรดีครับผม
สวยแปลกตามากเลยค่ะ แล้วก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับห่อหมกข้าวโพดค่ะ ทุกท่านอยากจะลองชิมกันแล้วหรือยังคะ
อยากลองแล้ว
<laughs> สีหน้าแบบนึกว่าจะยกให้เลย งั้นถ้าอยากชิมแล้วไปชิมกันเลยค่ะ งั้นขอเชิญท่านรองแล้วก็คณะเชิญชิมเลยค่ะ
ตื่นยิ้มรับตะวันเมื่อดวงจันทร์เลี่ยง
ร้อยไหมคะ
ร้อยอย่างแรง ครบยุคนี้
ได้ชิมกันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ทุกคนคะร้อยไหม
ร้อยแรง
แสดงว่าห่อหมกของเชฟปึงสุดยอดจริงๆค่ะ สุดท้ายนี้นะคะก็ต้องขอขอบคุณท่านรองนายกเทศมนตรีเมืองระนอง ท่านเลขานายกเทศมนตรีเมืองระนองและชาวคณะมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
และที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างที่ขาดไม่ได้ก็คือ ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะคะ ที่ช่วยสนับสนุนการเดินทางในครั้งนี้
ร่วมสนับสนุนการเปิดประตูสู่ เอ อี ซี โดย ผลิตภัณฑ์น้ำจิ้มสุกี้สูตรกวางตุ้งตรา พันท้ายนรสิงห์ ผลิตภัณฑ์นมสดตราหนองโพ ผลิตภัณฑ์ซอสปรุงรสตราง่วนเฉียง ยาน้ำสมุนไพรผสมว่านชักมดลูกเบอร์ เจ็ดเจ็ดเจ็ด ตราหมอเสง บริษัทปตทจำกัดมหาชน ผลิตภัณฑ์กะทิแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และกะทิอบควันเทียนดอกไม้หอมตราอร่อยดี ปลูกพืชระยะสั้นใช้เมล็ดพันธุ์ตราสอนแดง ผลิตภัณฑ์ซุปเปอร์แวร์ตรานกเพนกวิน เอ เจ Music Box ผลิตภัณฑ์ง่วนศูนย์พริกไทยและเครื่องเทศตรามือที่หนึ่ง การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
ขอบคุณโรงแรมน้ำใสเขาสวย จังหวัดระนอง โรงแรมบ้านเชิงเขารีสอร์ท โรงแรมแกรนด์อันดามันจังหวัดระนอง ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการพักให้กับทีมงานค่ะ และสุดท้ายนี้พวกเราทุกคนก็ต้องขอกล่าวคำว่า Start Up เอ อี ซี สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
เย้
ถ้าเราไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไปเที่ยวไปชิมไป ยกโขยง หกโมงเช้า